ขอต้อนรับชาวลัคนาราศีเมถุนเข้าสู่เดือนตุลาคมนะคะ เมถุนคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมจนถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หนูถือเป็นเมถุนตามโหราศาสตร์สากลเนาะ เมถุนเป็นราศีธาตุลม เป็นพลังงานธาตุลมค่ะ หนูมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าราศีนะคะ พุธหรือ Mercury เป็นดาวที่ขยันโคจรถอยหลังบ่อยมากลูก เดือนหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยโคจรถอยหลัง สามถึงสี่ ครั้งนะคะ แล้วสิ่งที่หนูต้องเตรียมตัวรับชาวเมถุน ดาวประจำตัวหนูจะโคจรถอยหลังอีกรอบนึงแล้วนะคะ ในช่วงวันที่ เก้า จนถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนก็คือเดือนหน้า แต่เอาล่ะ คลิปวันนี้อาจารย์จะพูดถึงเดือนตุลาคมก่อน ว่าชาวเมถุนเป็นอย่างไรบ้าง ประการที่หนึ่ง เนื่องจากหนูใช้ดาวพุธเป็นดาวเจ้าราศีนะ แล้วดาวพุธของหนูตอนนี้เขาโคจรกุมกับดาวอังคาร อยู่ในเรือนที่ หก อาจจะ concern เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ เรื่องของ health นะ mental health ของตัวหนูมากขึ้นหน่อยนะตอนนี้ อังคารมันคือดาวที่เกี่ยวพันกับพลังงานความร้อนในกาย พอดาวพุธมัน conjunction กับอังคารตั้งแต่วันที่ สิบสอง ตุลาจนถึง สิบหก พฤศจิกา อาจารย์ว่าชาวเมถุนหลายคนจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบความร้อนในร่างกายตัวเอง หลายคนติดเชื้อง่ายนะ ป่วยไม่สบาย หลายคนมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร กระเพาะ ลำไส้ เกี่ยวกับระบบธาตุไฟในร่างกายไม่สมดุลนะคะ อาจจะเกิดจากพลังงานตรงนี้ได้ด้วยนะ ทีนี้ดาวพุธของหนูทำมุมอะไรบ้างที่มันน่ากลัวและต้องกังวลเนาะอาจารย์จะพูดจากดาวเจ้าเต้าเจ้าลักก่อนเสมอเสมออ่ะต้นเดือนเลย หนึ่งถึงสิบเก้า ตุลาคม เจ้าดาวพุธดวงนี้กับดาวพฤหัสจูปิเตอร์ทำมุม square กันลูก เป็นการท้าทาย ดาวพฤหัสดวงนี้เกี่ยวข้องกับความรักหนูโดยตรง พอเจ้าตัวเองมันทำมุม square กับความรัก มันท้าทายกัน หนึ่งถึงเก้า ตุลาเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้ร้ายแรง แต่เป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีในเรื่องความสัมพันธ์เอาซะเลยนะ ไม่ควรมีคู่ ไม่ควรเจอความสัมพันธ์ในช่วงนั้น คนที่มีแฟนแล้วก็ระวังความคิดเห็นขัดแย้งกันตีกันซะง่ายๆ มีปากเสียงแล้วก็ทะเลาะกันซะง่ายๆในช่วงนั้นนะคะ ได้ๆการเซ็นเอกสารหรือการเดินทางต้องวางแผนให้รอบคอบ ถ้าจะเกิดขึ้นในช่วง หนึ่งถึงเก้า ตุลาคม หรือถ้าระมัดระวังเลื่อนก่อนไม่ต้องเซ็นก่อนไม่ต้องเดินทางก่อน ก็ดีที่สุดก็เลื่อนไปก่อนละกัน แล้วหลังจากนั้นทำได้เมื่อไหร่อาจารย์ทำได้เมื่อเจ้าดาวพฤหัสดวงนี้โคจรไปเรื่อยๆ แล้วจะทำมุมทรายกับดาวพุธหลังจากนั้นในวันที่ สิบเก้า จนถึง สามสิบ ตุลานี่ช่วงนี้ดีมากเลย ดีทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ ดีทั้งเรื่องของการเจรจาน่าเชื่อถือนะคะ ใครที่เป็นเซลล์ทำอาชีพต้องใช้ปากในการเจรจาต่อรองนะ เป็นคุณครูเป็นอาจารย์ เป็นผู้ที่ประนีประนอมไก่เกลี่ย ดีมาก สิบเก้าถึงสามสิบ ตุลาคม ช่วงนี้มันจะเป็นที่มาของคำว่าข่าวดีทางไกลด้วย แสดงว่าคนที่มีแฟนเป็นต่างชาติต่างภาษา อยู่ต่างประเทศอยู่ไกลบ้านไปติดทหารอยู่เนาะ ช่วง สิบเก้าถึงสามสิบ ตุลา คนที่รอคอยข่าวดีทางไกลจากความสัมพันธ์จะปรากฏขึ้นมาค่ะ น่ายินดีมาก และเป็นเรื่องดีด้วย นอกจากข่าวดีทางไกลเรื่องความสัมพันธ์แล้วยังเป็นข่าวดีในเรื่องของการศึกษาด้วยลูก รอว่าวีซ่าการเรียนผ่านไหมนะวีซ่านักเรียนนะ รอว่าที่สอบชิงทุนไปจะประกาศผลสำเร็จไหม สิ่งเหล่านี้มีเกณฑ์เป็นข่าวดีเกิดขึ้นในช่วง สิบเก้าถึงสามสิบ ตุลาคม แต่
Oh, wow.
ในเรื่องของความสำเร็จแบบชัดเจนนั้นไหมต้องดูพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยลูก บางคนไปยื่นวีซ่านักเรียนไว้ไปออสเตรเลีย
Okay.
นานมากแล้ว ไม่รับการพิจารณาบางคนยื่นขอทุนไปเรียนต่อสวิตเซอร์แลนด์นะก็อาจารย์ไม่รู้จะได้ไม่ได้ไอ้พวกนี้เป็นเรื่องประจำตัวบุคคลของดวงแต่ละคนต้องมาเจาะนะแต่ภาพรวมอาจารย์สามารถบอกได้ว่ามันมีข่าวดีเกิดขึ้นอยู่นั่นเองนะพอช่วงของปลายปลายเดือนหน่อยปลายปลายเดือนประมาณวันที่ยี่สิบสี่ตุลาเป็นต้นไปจนถึงเจ็ดพฤศจิกายนเจ้าดาวพุธดวงนี้เป็นดาวเจ้ารักเราเนี่ยกับยูเรนัสจะทำมุม square ใส่กันเล็งใส่กันเขาเรียก opposite นะมันส่งผลต่อคำว่า confuse สับสนไม่ชัดเจนหงุดหงิดง่ายหัวเสียไมเกรนเป็นโรคประสาทหนูรู้ไหมคิดเร็วประมาทการสื่อสารผิดพลาดไม่มั่นใจสับสนไปหมดแสดงว่าช่วงยี่สิบสี่ตุลาจนถึงเจ็ดพฤศจิกายนไม่ควรตัดสินใจลูกไม่ควรทำการสื่อสารใดๆให้รู้สึกแย่กับตัวเองไม่ควรทำธุรกรรมอะไรที่ผูกมัดตัวเองนะฮะชาวชาวเมถุนเห็นไหมมันจะมีทั้งช่วงที่ดีกับช่วงที่อันตรายและน่ากลัวแต่อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าการเจรจาสิบเก้าตุลาถึงสามสิบมันดีนี่แสดงว่าอะไรการเจรจามันดีก็จริงแต่มันโดนพลังงานของยูเรนัสเล่นทำให้เกิดความสับสนได้ด้วยอย่าประมาทในการสื่อสารแล้วกันพอมันดูแบบนี้ปุ๊บช่วงที่ดีจริงๆดีจริงๆของมันเลยก็แสดงว่าต้องเป็นสิบเก้าจนถึงยี่สิบสามตุลามันจะเหลือแค่นี้เองจริงไหมสิบเก้าถึงยี่สิบสามตุลาอันนี้คือดีจริงๆอันนี้ปลอดภัยสุดๆปลอดภัยจากดาวดวงที่มันทำร้ายเรานะฮะคือยูเรนัสนั่นแหละทีนี้พอไปในเรื่องของเม็ดเงินหรือการเงินสดของชาวเมถุนในเรือนที่สองเรือนการเงินนะฮะจูปิเตอร์นะฮะดาวพฤหัสโคจรอยู่เรือนการเงินอยู่เลยแสดงว่าการเงินของชาวเมถุนเนาะถือเป็นบวกตลอดอันยาวนานตั้งแต่มิถุนาที่ผ่านมาจนถึงมิถุนาปีหน้านะถือเป็นบวกมากๆในด้านของเม็ดเงินและก็เงินสดนะคะยิ่งคนทำธุรกิจส่วนตัวหรือขุดเส้นทางการไหลของเงินเพิ่มก็จะได้เปรียบมากยิ่งขึ้นทีนี้พอไปดูต่อในเรื่องของเรือนที่สี่เรื่องของครอบครัวไม่มีปัญหาอะไรค่ะเรื่องของครอบครัวเนี่ยมันเกิดสุริยคราสเนาะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมามันเกิดในเรือนที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวอสังหาริมทรัพย์ครัวเรือนหรือคนทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแบบนี้นะคะในเรือนที่สี่ของชาวลัคนาราศีเมถุนแสดงว่าตั้งแต่ยี่สิบสองกันยาจนถึงยี่สิบสองกุมภาพันธ์ห้าเดือนนี้ชาวเมถุนหลายคนมีเกณฑ์การได้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์จะซื้อจะขายบ้านได้เป็นบวกนะคะหลายคนมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเรื่องของที่อยู่อาศัยถ้ารอคอยอยู่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะในเชิงบวกนะแล้วหลายคนพ่อแม่หรือญาติพี่น้องหรืออะไรบางอย่างได้มีการ movement move ออกจาก move เข้ามาอะไรต่างๆนะคะของชาวลัคนาราศีเมถุนหมายถึงคนในครอบครัวเนาะทีนี้หลังจากนั้นอาจารย์ไปดูในเรือนที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเมื่อกี้พูดไปแล้วนะสุขภาพของชาวเมถุนเรื่องของระบบภายในนะคะเรื่องของโรคกระเพาะเกี่ยวข้องกับระบบการย่อยธาตุไฟไม่สมดุลใดๆ New Moon เกิดขึ้นเรือนห้าอะเมถุนที่ทำงานเป็นนักเขียนอีกเกี่ยวข้องกับการเขียนเป็นอะไรอะเอองานที่ต้องใช้ไอเดียเนาะงานศิลปะใช้ไอเดียเนื่องจากว่า New Moon พระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่มันเกิดขึ้นในเรือนที่ห้าของชาวเมถุนจะส่งผลในเรื่องของงานเขียนงานที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ครีเอทีฟ งานที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆ งานบันเทิง งานสังสรรค์ต่างๆ งานใช้ไอเดียเนาะ จะส่งผลเป็นบวกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาจนถึง หก พฤศจิกา อันนี้ดีมากเลย แล้วคนที่ปรารถนาจะตั้งครรภ์ จะมีบุตรจะมีลูกใดๆนะ แล้วหนูไปดูถ้าเกิดหนูนับแล้วเนี่ย ช่วงตกไข่มันตกช่วงนั้นพอดีคือเลิศมากเลยนะ ในช่วงนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาถึง หก พฤศจิกาเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่เกิด new moon ไง พระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่ การเริ่มต้นใหม่จะเกิดขึ้นในเรือนของบุตรบริวารนั่นเองนะคะ เรื่องของการต่างประเทศ ยูเรนัสทำมุมส่งผลกับดาวพุธอยู่ไหม อาจารย์มองว่านะ สมมุติถ้าจะเดินทางจะเกี่ยวพันกับต่างประเทศ ต่างชาติต่างภาษายื่นเอกสารใดๆพวกนี้เนาะ ให้หลีกเลี่ยง ยี่สิบสี่ ตุลาถึง เจ็ด พฤศจิกาหลีกเลี่ยงซะ ไม่ดีเลยนะคะมันเล็งกัน มันท้าทายนะคะทีนี้พอเป็นเรื่องของการงานนะ ดาวเนปจูนค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีเมถุน ซึ่งจริงๆแล้วเนปจูนเนี่ยมันโคจรถอยหลัง การงานของชาวเมถุนน่าจะเริ่มมีปัญหาตั้งแต่ สี่ กรกฎาคม หรือแม้กระทั่งการย้อนไปเกี่ยวพันกับเรื่องเก่าๆ ตั้งแต่ สี่ กรกฎาคมนะ ซึ่งเขาจะเดินหน้าด้านการงานอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบ ธันวาค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเมถุนจะเปลี่ยนแปลงด้านการงาน อาจารย์ว่ารอ สิบ ธันวาไปแล้วไหมปลายปีนะคะถึงจะเกิดการ movement เปลี่ยนแปลงแล้วจะดีมากขึ้น หลายคนก็จะมีความแบบนี้อีก อาจารย์ถ้าหนูได้งานในช่วงปลายปีหนูก็ไม่ต้องหยุดปีใหม่สิ มันก็แล้วแต่ว่าองค์กรหนูไปทำไงเนาะถ้าเป็นไปได้หลายคนก็ไปรอปีใหม่เลยก็ได้ มกราคมเลยก็ดีนะคะ เอาเป็นว่าให้หลังจาก สิบ ธันวาคือถือว่าดี ทีนี้มันเกิดจันทรุปราคานะเอ่อ lunar eclipse นะฮะขึ้นในเรือนการงานของชาวลัคนาราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายน ตั้งแต่ เจ็ด กันยายนจนถึง เจ็ด กุมภาพันธ์ ชาวเมถุนต้องจบและเปลี่ยนแปลงกับเรื่องการงานค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน เปลี่ยนแปลงน้อยสุดคือเชิงโครงสร้างในบริษัทที่เราทำเปลี่ยนแปลง organization chart ของบริษัทนะฮะหรือแม้กระทั่งว่าเราถ้ามากสุดคือออกจากงานเลยลูก ออกจากบริษัทนี้ไปทำบริษัทใหม่อะไรแบบนี้ซึ่งเมถุนมีเกณฑ์แบบนี้ชัดมากเลย ใครที่มาฟังคลิปอาจารย์แล้วรู้สึกว่าฉันควรออกไหมนะลังเลดีไหมนะ แล้วหนูเป็นลัคนาเมถุน อาจารย์จะบอกว่านี่คือแบบช่วงเวลาที่ต้องเปลี่ยนละนะ แล้วการเปลี่ยนนี่คือดีมากด้วย full moon พระจันทร์เต็มดวงเกิดขึ้นในเรือนราศีเมษพระจันทร์เต็มดวงเกิดขึ้นในเรือนที่ สิบเอ็ด ของชาวเมถุนส่งผลอะไรอะส่วนมากไม่ได้เกี่ยวอะไรลูก แค่เราจะรู้สึกว่ากลับไปย้อนตึกตรองถึงความฝันที่เราหลงลืมไปแล้วอะไม่ใช่ฝันที่นอนฝันนะฮะฝันของอาจารย์คือ hope and dream หมายถึงว่าสิ่งที่เราเคยฝันอยากทำอยากมีอยากเป็นอยากได้ในสมัยเด็กๆ แล้วเราก็ทิ้งความฝันนั้นไปแล้ว ไม่กล้าจะกลับมาคิดมัน เอาล่ะ เดี๋ยวพอช่วง new moon เอ่อ full moon เกิดขึ้นเนาะเจ็ดตุลาเป็นต้นไป หนูจะรู้สึกว่าฉันอยากกลับเก็บความฝันตัวเองมาปัดฝุ่น ถ้ามีความรู้สึกแบบนี้อยากแค่คิดนะคะลงมือทำและพยายามสร้างเหตุแห่งความสำเร็จนั้นให้ได้ พลังงานของ full moon จะส่งผลให้มันสำเร็จได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ